กินข้าวก็เพอลูก สบายดี อ่า เป็นกบ ต้มป่น ละพุเอวเรียบร้อย สบายดีและก็สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมคลิปจากช่องภูไทอาดสะพอนพี่น้องมื้อนี้กะ พบเดียวเป็นมื้อตอนแรกพี่น้อง ว่าสิไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน มื้อนี้กะได้กบพี่กบอีแม่ได้ อีแม่ได้กบมาแตนาพี่น้อง กบตัวนึง ว่าสิต้ม ป่นพี่น้องแล้วก็ สิหาผักหาหยังนี่แหละมาลุเป็นนั่นเลยก็ไปติดตามรับชมนำเดียวพี่น้อง กินข้าวกับเพอโอ กินข้าวกับเพอลูก สบายดี อ่า กินเพอกินมี่
กินเหลือง
นี่แหละ
อะ
หานยากแหละ เยอะเยอะเยอะ
อ่ะเอิบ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 
อือเดี๋ยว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  กระต่ายเนี่ยมาสนาพี่น้อง นี่มันแต่งมันแต่งกับมดเลยพี่น้องมันแต่งโห้ยละ แต่งก็ยังแค่นี้ละยังคาลอกคาแลมัน มันจะทุบ คือสิแม่นเราคุดพี่น้อง คุด เป็นกบ ต้มป่น ละพุเอวเรียบร้อย มีโฮจิเคอร์กับ ส้มพอดีพี่ หลังจากค้างหม้อแล้วแล้วเราสิไปหาเกลือเป็ดเกลือไก่เกลือหมูก่อนพี่น้องเลย ค้างหม้อปลาให้มันฟดก่อน ให้มันเปื่อยนะก่อน สิหาเกลือหมูเกลือหยังทามัน น้ำมก น้ำโมพี่น้อง น้ำโมแล้วก็สิมาหาเอาห้ำ เกลือหมูแล้วก็สิไปหาเก็บผักพี่น้อง ผักมาเสือป่นแล้วก็ผักมาโละ เก็บผัก ผักเสริมก็งามเลยล่ะ เดี๋ยวเสียผัก <coughs> เสียผักหอมก่อนพี่น้อง ผักหอมก็สิลกอ่ะ พอได้ซื้อป่น พอ อันนี้สิมาเอาพักกันนี่ ผักกาด ผักกาดนี่ก็ว่ามันสีห้ำก็บ่ห้ามได้พี่น้อง คือว่าผักกาดโห ผักกาดอันนั้นสิเป็นโล คือมันเป็นนั่นเด้อพี่น้องคือมีห้ำหรือว่ามันมีแมนบ่ งามสวยงาม ที่มาเคยไปต้ม ป่นใส่น้ำเดียว โบ บุรพา เอาไปไว้กับป่น มันบ่สู้ได้อันเด็ดมันเดี๋ยวมันจะเกะ มันบ่ตก คันเอาได้เด็ดดูมันกระปงอยู่ดอก ผักกาดแล้วเอาผักตำลึงมาเลย เป็นเพื่อโอ
กินข้าวอิ่มแล้วก็ตั้งถ้าลูกไปยืนถ้าแม่เบิ้งกินนมโดดมากินนมมันก็ลุกไปยืนโอ้ คืน
เพราะสร้างอยู่เองยิงอยู่นี่ ฮะ คือลง ตะเวนจนคำปับ ปนกบ เซอร์มะเขือ หัวจีนาย ลูกผักพี่น้อง เจียว แล้วก็มาแตก
อ่าเนี่ยมาดู อืม
มากๆแล้วก็รู้สึกอินไปกับเพลงนี้มากๆที่ได้ฟังพี่มายร้อง
เดี๋ยวฟังเชื่อน้ำมันหรอ
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ จะต้องรอดูว่า อีกท่านหนึ่งจะเป็นยังไงค่ะ ก็ขอให้สู้ๆค่ะ
มันอายกินมี่ ยกกินข้าวห้องโกโก้
ผมชอบวิธีที่นายเขาคิดน้องนายเขาคิดนะครับเขาเป็นคนที่มีความ
กินนี่แหละได้ทันจะได้
เก่ง คือ
กิน
ไม่รู้ว่าฝันมาตลอดว่าอยากมีบ้าน
ไข่ยังไม่ลา
ไม่รู้จะต้องทำยังไง แต่ก็หาวิธีการจัดการทำขนาดโควิดมาเล่นงานก็
ทำอีกก็หาย
ยังทำต่อไป
แม่โจมเอา
ก็อยากให้ประสบความสำเร็จอยากให้บ้านหลังนี้
นี่ก็ได้แล้วก็ให้ให้เลย
ให้คุณแม่ได้อยู่ ตอนพี่ไทยอายุเท่าเรายังทำไม่ได้เลยครับได้แต่รองเท้าสักคู่หนึ่ง
เลี้ยงบอกมาเออมันโน่
ดีใจแล้วแต่นี่ฝันใหญ่แล้วไปถึงได้นะครับยินดีด้วยนะครับ
เดินห้าง เดินนะ
กินยังนะ
สำหรับการร้องเพลง
กินแห้งนะมันเป็นเจ้าอันนี้
พี่ไทย ชอบ
แต่งบ้ากินเจ๊
มันมีแหบแหบมันมันมีเสน่ห์บางอย่าง เพียงแต่ว่าวันนี้ ทั้งท่อน เอ หนึ่งและ เอ สอง มันมีแกว่งบ้างสั่นบ้างมาดีที่สุดเลยคือท่อนฮุก
เป็นยังไง
พอเราได้ ได้มาเปล่งพลังเต็มที่แล้วดี
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สิหา ก็ตัวไปหากัน แมงจีนายก่อนพี่น้อง ก็ขอบใจสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับคลิปนี้แม่น และพบกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง